สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ เป็น บุญทำงานวัน บุญงานวันเกิด เพิ่นทำงานวันเกิดของแม่น้อยสระบุรีนะคะทำให้กับลูกสาวนะคะ
อืม
เมื่อนี้เนี่ย แม่แม่หอยผัดเปรี้ยวหวานอีกแล้ววันนี้มีสับปะรดด้วยครบเครื่อ้งเลยนะคะ
โอ ใส่สับปะรดด้วย
มันอร่อยกว่าวันนั้นนะคะ
อร่อยทุกวันนั่นแหละ
อันกัน
กี่ชุดวันนี้
ห้าสิบชุดนะคะเพราะว่าอันนั้นก็แม่นาก็ตากอยู่นั่นแม่นาก็ตากอยู่ยังไม่เสร็จแต่ว่าอันนี้เพราะว่ามันค่ำแล้วก็เลยจะแจกไปเรื่อยๆไงคะ
นี่นะครับนี่ข้าวนะครับ เออ เออนี่พี่เขามารอเอา
เออก็จะแจกไปเรื่อยๆนะคะห้าสิบกล่องนะคะ วันนี้แม่น้อยสระบุรีนะคะทำทำบุญงานวันเกิดของลูกสาวนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะลูกนะแม่น้อยด้วยนะคะ อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรง Happy Birthday to you ด้วยนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น คือว่าแม่น้อยอุดหนุนแม่หอย แม่หอยก็มีรายได้แล้วก็ เป็นเป็นบุญของแม่หอยด้วย แล้วก็แม่น้อยก็ทำบุญให้กับ คนที่มารับข้าวด้วยนะคะ ขอให้ ลูกสาวของแม่น้อย สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ
นี่ Happy Birthday ก่อ
Happy birthday to you Happy birthday to you
นี่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาแบบคือลองมวนแท้
เออ เออ Happy Birthday นะครับเออ
เดี๋ยวเพิ่นกสิมาเอาค่ะ
อ่านี่นะครับเพื่อนรอเอาอยู่นะครับ
เดี๋ยวเพิ่นจะมารอเอาข้าวนะคะ
มามาเลยครับมาเอาเลย
มาบักหลามาเอาลูกมาเอา
เข้ามาเอาเลยครับให้เข้ามาเอาเลย
มาเอียงก่อนสิบักต้อบักต้อ มาเอา ว่าอายสิอายอีหยังก็อย่าว่าเพิ่นเพิ่นแจกเพิ่นแจกทำบุญแล้วทำบุญ ทำตรงไหนก็ได้เพราะว่าคนรวยหรือคนจนคนละในเมื่อเราทำบุญแล้วเรารับของเราก็ได้บุญ
แม่แม่น้อยเขาบอกว่าไม่สะดวกออกไปข้างนอกก็เลยก็เลยก็เลยให้แม่เป็นคนเป็นสะพานบุญเออ
อะไร อะไรหัน
นี่ไงเอ่อแม่แม่เขาก็ได้อิ่มท้องด้วยนะครับ
ใช่ อิ่มท้องทุกวัน จ้า
เออครับผม
อ่ะขอ
มาแล้วนะครับมา
ขอไม่ใช่หลอดขอไม่หลอดจักอ่าน เออสองเออสอง
สอง
วันนี้น่ะไม่มีไม่มีเผ็ดนะคะ ไม่มีหมักพริกนะคะเอาไปเลยค่ะ
ไม่มีบัตร
เพราะว่าแม่ผัดเปรี้ยวหวานวันนี้ เออจ้า ของแม่น้อยด้วยแม่น้อยสระบุรีนะคะ อาจารย์ของแม่น้อยสระบุรีจ้า ขอบคุณมากเลยจ้า
โอเค มาแล้วนะครับ
อาแม่ยายหนูหีอยู่อ่า
ว่าแม่นว่าแม่นสองแม่แม่หนอม
อีเปกับสองแมันบอ
แม่สองแม่สาม
แม่สามเป็นหาได้ด้วย อ่า
อ๋อมันก็ให้ทุกคนเนาะ
ให้ทุกคนอยู่อีเปมันคือพ่อมาเอาเองนั่นยากทั้งถุงอีกแล้วนี่ว่าถุงข่อยมันเบิดยาย เดี๋ยว
หาถุงก่อน
เออฮะ
สาธุ
ของแม่น้อยสระบุรีนะคะ
สาธุก็พอแล้ว ยายหมายบอกสาธุก็พอแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นแม่หอยได้แม่น้อยสระบุรีนะคะ
พุทธังเป็นเงินแต่ พุทธังเป็นเงินธรรมังเป็นทอง
สังกลางเป็นข้าวเป็นข้าวของ
สังฆังเป็นสออสังของไหลมาเทมา
เอ
สาธ
อ
ุ
สาธุนะคร
สาธุ
สาธุนะคะ
ับ
ธังเป็นเงิน
แม่น้อยสระบุรีนะคะ
ธรรมังเป็นทอง สังฆังก็เป็นของไหลมาเทมาจ้า
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
คร
เจ๊จ้า
ั บ
อันหลานยายท้องมาเล่นน้ำละสองคนวันนี้บ่อยู่แหม่แม่
ยายยายท้อง
อันนี้ของผู้
มาสอง
ผู้ใด
ใดเนี่ย
ยายท้องมันนะ
ของ
เขาไม่ใช่หนู
ยายท้องนี่แหม่ ท้องนั่นนี่แหม่หลานเราก็อยู่มาเล่นน้ำสันแหม่
ท้องนาน
เออลุยรถน้อยนะจ้า
มาของยาย
เออ
อนุโมทนาบุญกับแม่น้อยสระบุรีนะครับ
เพราะว่ามาขอไปให้น้ำแน่จ้า
เออเออ
นี่
ขอไปน้ำจักสองคนจ้า
อ่ะ อ้าวแจกใครก็ได้แจกก็ได้บุญเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
อันนี้ไปให้ผู้ใดแน่จ้า เอาก็บักแซมดิ
บักแซมอีเปะ
อันนี้ให้แต่หลานดอก อันนี้อันนี้อันนี้ให้หลานยายท้อง
จ้า เอ อกะบ่อันนั่นดอกค่ะเพราะให้กันได้กับ
จ้
เอาเลยครับเลยครับ
อาหารจ้า จ้า
ยายมา
สาธุบุญสาธุบุญครับ
หลายปวด
สาธุนะคะ
นี่ของฉันนะ
จ้า
เอาข้าวสองกองของ
จ้า ของของแม่ยายไม้เขาสองก็เพราะว่า
แม่ยายหมาย
พอพอพอตาแล้วบ่สบายตัวแล้วยางบ่ได้
อ
อืมื
ม
พ่อตาก็ไม่สบาย
อันอัน ของยายลองอัน
ของยายร้องอันหนึงแม่นบ่
ก็เป็นสามกล่อง
เป็น
เออเอาใส่
แม่
สามนะคะเอาใส่นี่เลยนะ
นี่เลยนะ
โอเค
จ้า ยายร้องกับบ่สบายคือกัน
ยายลองใส่เหลือตัวแล้ว
ติ
ครับ
แล้วลูกได้บ่ยาย
บ่ลูกก็ได้
เอา ยายร้องเป็นนักติ
เขาหัวตะมาหัวตะหาหมอเดี๋ยวนี้
ติ
อืมอืมหายไวๆครับ
ของเธอเท่าไหร่นวล
สามค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
แฮ
ขอบคุณค่ะ
จ้าของแม่น้อยสัระบุรีนะคะ
คร บ นี่ได้อิ่มท้องกันทั่วหน้า
เพิ่นมาแต่ตัดอ้อยเนี่ย
โอ้พอดีเลยสาธุสาธุครับ
เพิ่นมาแต่ตัดอ้อยพอดีเลยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแนวกินพอดีจ้านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีอีกก็สิส่งข่าวอีกเดี๋ยว
สองอันค่ะ
สองอันเนาะมึงมึงมึงเบิ่งลูกชายกูเด้ออีนี่
อุ้ยกระเบื้องซื้อมืออะไร
มึงบ่เบิ่งบ่ได้ดิ
มันแลนไปกับตัวนั้นตัวใหญ่ มันแลนไปกับตัวน้อย
เออ เขาไม่เบนเอาอะไรเขาไม่เบนเอาจากอัน
ของแม่เบนมีวันนี้มีสี่คนนะไม่ใช่ห้า
สี่คนจ้า
อืมสี่คน
น้อง
อืม
หลานไปบ้านแล้ว
กิ้วกิ้วใช่ไหม
น้องจีจิ้วแล้วก็พ่อใหญ่ชาติสองกล่อง
ผู้ใดหือ
แจกตรงนี้ก่อน
บ้านไหนหือ โออีงอบ่สี่ใช่ไหม
ค่ะ มาจากสระบุรีเหรอบ้านย่าหนูนะคะ
อันนี้พวกเขามาส่งหมักใหม่ซะ
เจ๊ เออไม่ตลกค่ะ
อ่ามาแม่กำนันมาเลยจ้า ขอแม่กำนันสอง สองสองหรือหมูแหลม เออ
อนุโมทนานะคะกับแม่น้อยสระบุรีนะครับ
โอ้หมักต้อม ขอแม่น้อยสระบุรีนะคะ
ลูกสาวนะครับ
ปิด
เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะแม่อบอุ่น
อาเซียม เขามึงจะผู้เดียวตีเอออันนี้ให้แม่ยายบ้านพ่อเอาไปให้แม่ยายบ้านไปแม่ยายบ้านแล้วเนี่ยอันนั้นเพื่อนสาวแม่น่ะ
อื
อาเซียม
ยังกูบ่เอาแหม่
อีหยัง
บ่ยายเสียบแล้วนี่นั่นข่อย เด้อีเธอนี่แหละ จ้าสามแล้ว
เสียมมึงมึงถือเอาอันผู้เดียวเนี่ยผู้เดียวแม่นบ่ เออ เออมึงมึงถือเอาเพราะว่าบ่ใส่ถุงดอกถุงกูสิเบิด
สิบกู
เออมันสิบ่คู่กัน
ของคุณสิเบิร์ด
ยังเนี่ยเปลี่ยนพ่อม แรง ผัดเขียวหวานผัดเขียวหวาน
เออพญแก้วพญแก้วมีไม้บักต้อม
เออสาบาน
เออ
ดึง
ฮะ
พัดลมหลุดไหม
เขาบ่ได้ตี
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อัน อันนี้เอาให้ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้พญแก้วต้อม มาเด้อค่ะมาพี่ค่ะมานั่งพี่อันนั้นเพอสิมาส่งเอกสาร
อืม
สวัสดีจ้า
นี่นะคร
อันันั้น
บ กำลังใจแจกขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะครับ
ซุ้มเก็บมากๆดอกนะ อันนี้ ร้านสี่คน
ร้านสี่ ยายสองตายาย
สี่ <laughs> นั่นดินั่นดิไปเอามานั่น ร้านสาว นะคะนางสกอนเด้อนางสกอนเด้อค่ะเด้อ เออ ได้แล้ว อ่ะ
ครับโอ้ใส่กระมังไปเลย
เรียบร้อย เออ
นะครับนี่
อันนี้คือหมดแล้วนั่นแล้ว
ครับ
เดี๋ยว